เพื่อนๆเคยได้ยินสถานการณ์นี้ไหมครับว่าพอค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นแล้ว มักจะส่งผลให้ราคาทองคำนั้นลดลง ซึ่งอันนี้มันก็มีหลายปัจจัยนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ก่อนที่จะไปฟังกันก็ฝากกด Like กด Share กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราลองมาดูปัจจัยแรกนะครับ เขาบอกว่าทั้งเงินดอลลาร์สหรัฐและทองคำถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ทีนี้ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนครับ นักลงทุนก็มักจะมองหาสินทรัพย์ ที่มันมีความปลอดภัยก็อย่างเช่น เงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ทองคำ อันนี้เมื่อเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นนักลงทุนบางส่วนก็อาจมองว่าการถือเงินดอลลาร์นั้นมีความน่าสนใจมากขึ้น เนื่องจากมูลค่าของดอลลาร์เองก็เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ความต้องการทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอีกชนิดหนึ่งลดลง ส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวลดลง อย่างที่สองนะครับ ทองคำมีการซื้อขายเป็นเงินเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ราคาทองคำในตลาดโลกส่วนใหญ่ก็อ้างอิงการซื้อขายด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ นี้เมื่อดอลลาร์ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น ผู้ที่ถือสกุลเงินอื่นๆที่ไม่ใช่ดอลลาร์ก็จะต้องใช้เงิน สกุลของตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะซื้อทองคำ ในปริมาณเท่าเดิม ทำให้ทองคำมีราคาแพงขึ้นสำหรับผู้ซื้อเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ความต้องการทองคำลดลง แล้วก็นำไปสู่ราคาทองที่ลดลงในที่สุดนะครับ เช่นเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์เดิมถ้าหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบสองบาท ต่อมาดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเป็นหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบหกบาท นั่นหมายถึงเราต้องจ่ายเงินบาทมากขึ้น หรือแพงขึ้นอีกสี่บาทเพื่อซื้อหนึ่งดอลลาร์ แล้วก็เหตุผลต่อไปนะครับ เหตุผลที่สามก็อาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นเศรษฐกิจของสหรัฐ โดยทั่วไปแล้วการที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นก็มักจะสะท้อน ถึงความเชื่อมั่นที่นักลงทุนมีต่อเศรษฐกิจของสหรัฐ เมื่อเศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นนะครับ นักลงทุนก็อาจ ลดความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำแล้วก็หันไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น แล้วก็มีผลตอบแทนที่ดีกว่าเดิมนะครับ มากขึ้น เช่นหุ้นหรืออื่นๆนะครับ สรุปแล้วก็เมื่อเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นก็มักจะเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจมากขึ้น ก็ทำให้ความต้องการทองคำลดลง นอกจากนี้ราคาทองคำที่ซื้อขายด้วยดอลลาร์จะแพงขึ้นสำหรับผู้ถือสกุลอื่น และต้นทุนโอกาสในการถือครองทองคำก็สูงขึ้นด้วย เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาด ความรู้ดีๆ สำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการแชร์ข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ขอบคุณครับ